สวัสดีครับ พบกับรายการเหนือหุ้น รายการที่จะเสริมอาวุธการลงทุนนอกเหนือจากหุ้นนะครับ ซึ่งเราก็จะมีการ ให้ความรู้กับลูกค้านะครับ ในส่วนของวันนี้จะเป็นอนุพันธ์น้องใหม่นะครับ ซึ่งจะเริ่มเทรดในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ ในวันจันทร์หน้านะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ อีกสัปดาห์เดียวนะครับ ก็คือวันจันทร์หน้า สามสิบ พฤศจิกายนเราจะมีสินค้าน้องใหม่ตัวล่าสุดในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ นั่นก็คือ Japanese Rubber Future นะครับ จะเริ่มเทรดในวันจันทร์หน้า สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ เรามาดูสินค้า ว่าตัว Japanese Rubber Future สินค้าตัวใหม่ตรงนี้นะครับ มีความน่าสนใจในจุดใดบ้างนะครับ สัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับ ที่อ้างอิงกับตัวยางพารานะครับ ก็คือ Japanese Rubber Future เนี่ย ตอนนี้ในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ ก็มีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามันยังมีการอ้างอิงกับราคายางในประเทศ นะครับ ทีนี้ตัว Japanese Rubber Future ตัวใหม่เนี่ยนะครับ จะอิงกับ สัญญาซื้อขายของราคายางเนี่ยนะครับ ซึ่งอิงกับตลาดญี่ปุ่น นะครับ เรามาดูนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราเห็นว่า สินค้าใน ที เอฟ เอ็กซ์ ที่เป็น Rubber Future เนี่ยมีอยู่สองตัวนะครับ นั่นก็คือ อาร์ เอส เอส สาม Future นะครับกับ อาร์ เอส เอส สาม ดี Future นะครับสองตัวนี้ อิงกับ ราคายาง อาร์ เอส เอส สาม ในประเทศนะครับมูลค่าของสัญญาหนึ่งสัญญาเนี่ยนะครับก็คือห้าร้อยกิโลกรัม ก็คือหนึ่งสัญญาแทนน้ำหนักห้าตันนะครับ ตัว อาร์ เอส เอส สาม Future เนี่ยสามารถที่จะ เลือกได้นะครับก็คือจะชำระ เงินสดก็ได้นะครับหรือจะส่งมอบยางก็ได้นะครับเรียกว่า both option นะครับแต่ถ้าเป็น อาร์ เอส เอส สาม ดี Future เนี่ยตัว D ย่อมาจาก Delivery ก็หมายถึงว่าเป็นส่งมอบอย่างเดียวเท่านั้นก็คือเป็น Physical Delivery อย่างเดียวเท่านั้นสำหรับตัว อาร์ เอส เอส สาม ดี นะครับ ทีนี้ประเด็นที่สินค้ายางพาราฟิวเจอร์สองตัวในปัจจุบันนี้นะครับ ยัง volume การซื้อขายน้อยมากเบาบางนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า หนึ่งสัญญาเนี่ยคือห้าตันนะครับเลยใช้เงินซื้อขายค่อนข้างมากต่อหนึ่งสัญญา นะครับคือขนาดสัญญาค่อนข้างใหญ่ กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือมีความกังวลเรื่องของการส่งมอบ นะฮะว่ากลัวว่าถ้าถือไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วจะต้องโดนส่งมอบยางจริง นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่กังวลสำหรับตัว อาร์ เอส เอส สาม ดี นะครับ ทีนี้ เรามาดูนะครับสินค้าตัวใหม่นะครับสินค้าตัวใหม่เนี่ย Japanese Rubber Future นะครับ ซึ่งจะออกมาเพื่อแก้ปัญหาของเดิม นะครับตัว Japanese Rubber Future เนี่ยนะครับ จะออกแบบมาโดยการที่ว่าเราจะไปเชื่อมโยงกับตลาด ยางพาราล่วงหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมเนี่ยคุ้นเคยกันอยู่แล้ว นะครับนั่นก็คือตลาดโตคอมในประเทศญี่ปุ่น นะครับซึ่ง ตอนนี้ตลาดโตคอมนะครับเขาได้รวมกันนะครับก็คือเขาไปรวมกับ Osaka Exchange นะครับนะดังนั้นเมื่อเขามารวมกันเนี่ยก็เลยเป็นชื่อใหม่ เป็น Japan Exchange นะครับดังนั้นตอนนี้ คำว่า Rubber Future ในโตคอมเนี่ยนะครับมันได้มีการรวม Exchange กันกับ Osaka Exchange นะครับดังนั้นชื่อใหม่ก็จะเป็น เจ พี เอ็กซ์ Rubber Future นะครับนั่นก็คือ Japan Exchange Rubber Future นะครับแต่ผู้ลงทุนในไทยเนี่ยคุ้นเคยกับโตคอม นะครับซึ่ง ตัว เจ พี เอ็กซ์ Rubber Exchange Rubber Exchange เนี่ยก็คือตัวเดียวกันกับโตคอมนั่นแหละ สินค้าตัวเดิมเลยนะครับเพียงแต่ว่าเนื่องจากทางโตคอมกับ Osaka Exchange เนี่ยเขารวมกิจการเข้าด้วยกันนะครับก็เลยมีการเปลี่ยนชื่อเล็กน้อยกลายเป็น เจ พี เอ็กซ์ นะครับ Rubber Futures นะครับ ข้อถัดมาที่สินค้าตัวใหม่เนี่ยจะแก้อุปสรรคของตัวเดิมนะครับนั่นก็คือสินค้า Japanese Rubber Future เนี่ยจะไม่มีความเสี่ยงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะฮะคือเป็นรูปแบบสัญญาแบบคอนโตคือซื้อขายตามราคา ยางพาราอ้างอิงก็คือซื้อขายตาม เจ พี เอ็กซ์ Rubber Future เนี่ยนะครับซึ่งจะใช้เป็นตัว Index ในการคำนวณนะครับจะไม่เอาอัตราแลกเปลี่ยนก็คือก็คือ เอฟ เอ็กซ์ เข้ามาคำนวณแต่อย่างใดนะครับลักษณะของการที่ไม่มีความเสี่ยงเรื่องค่าเงินบาทเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยคอนเซปต์ก็เหมือนกับตัว Gold Online Futures นะครับซึ่งคอนเซปต์นี้ได้ถูกพิสูจน์แล้วว่าผู้ลงทุนน่ะชื่นชอบนะครับแล้วก็เข้ามาเทรด Gold Online Future เนี่ยด้วย volume ที่สูงมากนะครับนะฮะคือเราไม่ต้องกังวลเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทกับเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับนะฮะอันเนี้ยเราแค่ศึกษาว่าราคายางอ้างอิงนะครับก็คือ เจ พี เอ็กซ์ Rubber Future เนี่ยจะเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับตัวสินค้าใน ที เอฟ อี เอ็กซ์ ตัวใหม่นี้ก็จะล้อตามนั้นนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับทีนี้สินค้าใหม่ตัวนี้ก็จะต้องดูว่าต้องมีสภาพคล่องที่ดีด้วยนะครับนั่นก็คือจะเลือกให้เป็นชำระราคาแบบเงินสดเท่านั้นก็คือ cash settlement นะครับจะไม่มีการส่งมอบจริงเมื่อจบอายุนะครับและขนาดสัญญาก็จะต้องไม่ใหญ่จนเกินไปนักนะครับขนาดสัญญาจะต้องมีความพอดีไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับก็จะใช้เงินลงทุนไม่ได้เยอะมากนักนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังเปิดโอกาสให้มีการทำ arbitrage ได้นะครับนั่นก็หมายความว่า Japanese Rubber Future ใน ที เอฟ อี เอ็กซ์ กับ เจ พี เอ็กซ์ Rubber Future ซึ่งก็คือถ้าเป็นชื่อเก่าก็คือ TOCOM Rubber Future เนี่ยถ้าราคามันมีความเหลื่อมล้ำกันเราก็สามารถทำ arbitrage ด้วยการซื้อตัวที่ถูกกว่าแล้วก็ขาย short ตัวที่แพงกว่าเพื่อทำ arbitrage ได้นะครับเพราะว่าสินค้าอ้างอิงเนี่ยมันคืออันเดียวกันนะครับนั่นก็คือตัว เจ พี เอ็กซ์ Rubber Future เนี่ยเป็นตัวสินค้าอ้างอิงนะครับนะฮะนอกจากนี้ทาง ที เอฟ อี เอ็กซ์ เองก็มี Market Maker เข้ามาช่วยวาง bid วาง offer ให้กับ Japanese Rubber Future นะครับเพื่อเสริมสภาพคล่องในการซื้อขายนะครับอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ทั้ง Gold Online Future แล้วก็ Silver Online Future มี Market Maker เข้ามาวาง bid วาง offer นะครับทำให้ผู้ลงทุนสามารถเข้าออกได้อย่างสะดวก นะฮะนะฮะดังนั้น ทั้งสามปัจจัยนี้ ก็คือสิ่งที่ถูกดีไซน์ขึ้นมานะครับตัวอีกทีข้อแรกก็คือ ตัว Japanese Rubber Futures มีสินค้าอ้างอิงที่เป็นที่คุ้นเคยนั่นก็คืออิงมาจาก โตคอมนะครับแต่ตอนนี้โตคอมรวมกิจการแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น เจ พี เอ็กซ์ Rubber Futures นะครับ ข้อถัดมาข้อสองนะครับก็คือ Japanese Rubber Future ตัวใหม่เนี้ยไม่มีความเสี่ยงเรื่องค่าเงินบาทเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐ นักลงทุนก็ดูแค่ราคาราคายางพาราโลกแต่เพียงอย่างเดียวก็สามารถที่จะ เข้ามาซื้อขายทำกำไรได้หรือบริหารความเสี่ยงได้ นะครับนอกจากนี้สินค้าเนี่ย ก็คาดหวังว่าจะมีสภาพคล่องสูงขึ้น เพราะว่าไม่ต้องกังวลเรื่องการส่งมอบจะมีการชำระส่วนต่างเป็นเงินสดนะครับนอกจากนี้สามารถเปิดโอกาสในการ arbitrage ข้ามตลาดระหว่างตลาด ที เฟก กับตลาด เจ พี เอ็กซ์ ได้ นะครับแล้วก็มี Market Maker คอยเข้ามาวาง bid วาง offer เพื่อดูแลสภาพคล่องของสินค้าตัวนี้ นะครับ อ่านะฮะ สินค้าอ้างอิง ของ Japanese Rubber Future นะครับ ก็คือยางแผ่นรมควันชั้นสามที่ซื้อขายในตลาด เจ พี เอ็กซ์ นะครับนะฮะโดยที่ราคาที่ quote ในตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ เนี่ย จะ quote เป็น Japanese Yen ต่อกิโลกรัม นะครับเช่น สองร้อยสามสิบ เยนต่อกิโล นะฮะดังนั้นราคาก็จะ quote เป็น สองร้อยสามสิบ อย่างนี้ นะครับ จำนวนซีรีส์ที่มีเนี่ยจะมีหกซีรีส์ล่วงหน้า นะครับมีหกซีรีส์ล่วงหน้า นั่นก็คือจะมีซีรีส์อย่างเช่นถ้าเกิดเขาเริ่มเทรดนะครับเรายืนอยู่เดือนพฤศจิกายนใช่ไหมครับแล้วก็มีหกซีรีส์ในอนาคตก็คือจะมีซีรีส์พฤศจิกายนธันวาคมของปีนี้ แล้วก็มีซีรีส์มกราปีหน้ากุมภาปีหน้ามีนาปีหน้าแล้วก็เมษาปีหน้า มีให้เลือกเทรดหกซีรีส์ข้างหน้า นะครับ ทีนี้ trick ของมันก็คือ ตัว เจ พี เอ็กซ์ Rubber Future เนี่ยนะครับ มันจะมีตัวซีรีส์ที่ยาวหกเดือน ก็คือตัวไกลสุดเนี่ย จะมีสภาพคล่องสูงสุดครับ นะฮะดังนั้นเราก็คาดการณ์ว่า ตัว Japanese Rubber Future ในตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ เปิดเทรดวันแรก วันจันทร์หน้า สามสิบ พฤศจิกายนเนี่ยเราก็คาดหวังว่าตัวซีรีส์ไกลสุดก็คือซีรีส์ของเมษายนปีหน้าเนี่ย น่าจะมีสภาพคล่องที่ดีที่สุดล้อตามตลาดญี่ปุ่น นะครับ เหตุที่ผู้ลงทุนนิยมเลือกซีรีส์ไกลสุดที่มีอายุหกเดือนเนี่ย ก็เป็นเพราะว่า ผู้ลงทุนเนี่ยเขา มีส่วนหนึ่งที่เป็นผู้เก็งกำไร เขาไม่ต้องการส่งมอบจริง และเขาก็ไม่ต้องการถือจนครบอายุ และเขาก็เลยเลือกตัวที่ ยาวสุด นะฮะเป็นหลัก นะครับนอกจากนี้นะครับ การที่มีอายุยาวได้หกเดือนเนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาที่สามารถเทรดได้นานหน่อย นะครับอันนี้ก็เลยเป็นเหตุว่าทำไม ตัว เจ พี เอ็กซ์ Rubber Future เนี่ยซีรีส์ที่มันไกลสุดเนี่ยสภาพคล่องดีสุดนะครับเพราะว่ามันมีอายุยาวพอแล้วก็นักเก็งกำไรนะครับก็ไม่ได้ต้องการส่งมอบจริง นะครับก็เลยเข้ามาเทรดตัวที่ ตัวเดือนหกเดือนไกลสุดเป็นหลัก นะครับนะฮะ ทีนี้วันซื้อขายสุดท้าย ของ Japanese Rubber Future ใน ที เอฟ อี เอ็กซ์ เนี่ยก็ล้อกับตลาด เจ พี เอ็กซ์ นะครับนั่นก็คือวันซื้อขายสุดท้าย last trading day เนี่ยจะเป็นนิยามก็คือจะเป็น วันทำการที่สี่ ก่อนวันทำการสุดท้ายของเดือนที่ครบอายุ นะครับก็คือ T ลบสี่ T คือวันทำการสุดท้ายของเดือนนั้นๆนะครับแต่วันที่ T ลบสี่นี่แหละก็คือวันซื้อขายสุดท้ายของ ตัว Rubber Future ตัวนั้นนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นวันซื้อขายสุดท้ายเนี่ยซีรีส์ที่หมดอายุเขาจะหยุดเทรดเร็วกว่าปกตินะครับก็คือหยุดเทรดตั้งแต่ บ่ายโมงสิบห้า นะครับก็คือหยุดเทรดเร็วหน่อย นะครับเพราะว่าบ่ายโมงสิบห้าเนี่ยของไทย มันตรงกับเวลาภาคบ่ายของญี่ปุ่นแล้วที่เขาตลาดญี่ปุ่นเนี่ยที่เขาปิดตลาดภาคบ่ายแล้ว นะครับเมื่อเทียบเป็นเวลาไทยเนี่ยมันคือตรงประมาณ สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีของของไทย นะครับอันนี้ก็คือลักษณะของ เจ อาร์ เอฟ นะครับ Japanese Rubber Futures ตัวใหม่ นะฮะ Contract Size นะครับ Contract Size เนี่ยจะมีตัวคูณเท่ากับสามร้อย นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าราคายางเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ เยนต่อกิโล คูณสามร้อยเข้าไป ก็จะนะครับก็จะเท่ากับมูลค่าสัญญาประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน บาท นะครับแต่ถ้าเกิดราคายางอยู่ที่สองร้อยเยน นะฮะ คูณสามร้อยเข้าไป นะครับก็ได้ หกหมื่น อย่างนี้เป็นต้น นะครับแต่ถ้าเกิดราคายางขึ้นไปสองร้อยห้าสิบเยน คูณสามร้อยนะครับก็ได้นะครับเอาสองร้อยห้าสิบคูณสามร้อยก็ได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ต่อสัญญา นะครับอันนี้ก็คือ คิดมูลค่าของสัญญา นะครับ ทีนี้ถ้าเราเทียบแบบคร่าวๆเนี่ย นะฮะ ตัวคูณสามร้อยนะฮะ ถ้าเทียบคร่าวๆเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับ ราคาของยางพาราในไทยเนี่ยนะครับ เทียบกันเนี่ยเป็นประมาณ หนึ่งตัน คร่าวๆนะครับนะฮะบังเอิญเงินบาทไทยอ่ะมันอยู่แถวๆสามสิบบาทด้วย นะครับดังนั้นถ้าคิดคร่าวๆเนี่ย Japanese Rubber Future ตัวใหม่หนึ่งสัญญาเนี่ยเทียบเท่ากับประมาณหนึ่งตัน นะครับก็คือ หนึ่งพัน กิโลกรัม นะฮะ แต่จริงๆนิยามของลักษณะสินค้าเนี่ยไม่ใช่พันกิโลกรัมไม่ใช่หนึ่งตันนะ บังเอิญขนาดมันเทียบเคียงเท่านะครับนิยามจริงๆมันคือตัวคูณ สามร้อย นะครับอันนี้คือนิยามจริงๆนะฮะ ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าตัวคูณคือสามร้อย นะครับ ถ้า เจ อาร์ เอฟ ก็คือ Japanese Rubber Future ขยับ นะขยับหนึ่ง หนึ่งหน่วยคือหนึ่งเยน เช่นขยับจาก หนึ่งแปดแปดจุดห้า นะฮะ ไปเป็น หนึ่งแปดแปดจุดหก นะฮะ นะฮะ อันเนี้ยหนึ่งติ๊กนะฮะหนึ่งติ๊กก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เยน ใช่ไหมฮะ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณสามร้อยก็เท่ากับสามสิบบาท นะครับนะฮะติ๊กซ้ายทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับดังนั้นหนึ่งติ๊กซ้ายก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณสามร้อยก็คือเท่ากับสามสิบบาท นะครับ และ เจ อาร์ เอฟ ใน ที เอฟ อี ซี เนี่ยจะเป็น cash settlement เท่านั้นนะครับจะชำระ เป็นเงินสด จะไม่มีการส่งมอบ ยางพารา อาร์ เอส เอส สาม แต่อย่างใด นะครับ ส่วนทางด้านขวามือนี้ก็คือ Japan Exchange Rubber Future นะครับ ถ้าเป็นในตลาดญี่ปุ่นเองเนี่ยจริงๆแล้วหนึ่งสัญญาของเขา จะแทนน้ำหนักห้าตัน นะฮะ ซึ่งมูลค่าสัญญาก็ตก เก้าแสน ถึงหนึ่งล้านเยนเลย ไซส์จะใหญ่ นะครับ นะฮะซึ่งอันเนี้ยไซส์ของญี่ปุ่นเองเนี่ยก็จะใหญ่กว่าสินค้าไทยเนี่ยประมาณ ห้าเท่า นะครับ ซึ่ง นะครับตัวสินค้าตัวเดิมก็คือ อาร์ เอส เอส สาม กับ อาร์ เอส เอส สาม ดี ใน ที เอฟ อี ซี เนี่ย ไซส์ก็คือห้าตันไงฮะ แต่ไซส์มันใหญ่ไป ผู้ลงทุนเห็นว่าวางเงินหลักประกันค่อนข้างเยอะ นะครับแต่สินค้าตัวใหม่ เจ อาร์ เอฟ ตัวใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับ เล็กลงเล็กลงไปห้าเท่าอะฮะ ก็น่าจะเป็นที่สนใจของผู้ลงทุน นะครับเนื่องจากขนาดสัญญาเล็กลงนะครับเงินหลักประกันที่วางก็น้อยลงกว่าเดิม นะครับแล้วก็จะทำให้มีความคล่องตัวมากขึ้น นะครับนะฮะ ตัวสัญลักษณ์นะครับ ตัวสัญลักษณ์ของสินค้านะครับ จะใช้ชื่อย่อว่า เจ อาร์ เอฟ นะครับ ย่อมาจาก Japanese Rubber Future นะครับ แล้วก็ตามด้วยเดือนที่ครบอายุ แล้วก็ตามด้วยคศ ที่หมดอายุนะครับ เช่น เจ อาร์ เอฟ แซด สองศูนย์ ก็คือ Japanese Rubber Futures ที่จบอายุสิ้นเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ นะฮะ ส่วน symbol ที่เป็นชื่อเดือนเนี่ยก็ใช้สัญลักษณ์ปกติของตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ เลยนะครับว่า F คือมกรา G คือกุมภา H คือมีนา J คือเมษา K คือพฤษภาอย่างนี้นะครับนะฮะอ่า price quotation นะครับ ในตัวตลาดญี่ปุ่นนะครับ Japanese นะครับ Japan Exchange Group เนี่ยนะครับนะฮะซึ่งเขารวมกับ Osaka Exchange เข้าด้วยกันเนี่ยนะฮะคือตอนนี้โตคอมเนี่ยนะฮะสินค้าเดิมทีที่เคยเทรดในโตคอมโตคอมคือ Tokyo Commodity Exchange เนี่ยสินค้าเดิมที่เคยเทรดอยู่กระดานโตคอมเนี่ยจะจะไปเทรดอยู่ที่กระดาน Osaka Exchange นะครับแล้วเขาก็รวม Exchange สองแห่งนี้เข้าด้วยกันเรียกว่า Japan Exchange Group นะครับอย่างราคาซื้อขายเนี่ยนะครับในตลาดญี่ปุ่นเนี่ยตัวยางเนี่ยก็ quote นะครับราคา bid หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดห้า เยนราคา offer หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดศูนย์ เยนอย่างนี้ซึ่งสำหรับในตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ เองสินค้ายางตัวใหม่เนี่ยคือตัว เจ อาร์ เอฟ เนี่ยก็จะก็จะ quote แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับก็จะ quote แบบนี้เช่นเดียวกันก็คือ quote เป็นน้ำหนักยางเป็นเยนต่อกิโลกรัมนะครับนะฮะราคาเสนอซื้อเสนอขายของ เจ อาร์ เอฟ จะเสนอซื้อเสนอขายเป็นเงินเยนต่อกิโลกรัมนะครับแต่ไม่ได้มีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนนะครับไม่มีความเสี่ยงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างบาทกับดอลลาร์แล้วก็ไม่ไม่มีความเสี่ยงระหว่างบาทกับ Japanese yen คือไม่มีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเลยนะครับเพียงแค่ quote ราคาเป็นเงินเยนญี่ปุ่นเท่านั้นเองนะฮะทุกการคำนวณเนี่ยเป็นเงินบาททั้งหมดนะครับหนึ่งติ๊กซ้ายก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เยนดังนั้นหนึ่งติ๊กก็เท่ากับสามสิบบาทนะครับเพราะว่าตัวคูณมันคือสามร้อยนะครับอันนี้ก็คือลักษณะเบื้องต้นนะครับของตัวยางพารานะครับ ส่วน Daily Settlement Price ของ เจ อาร์ เอฟ ก็ใช้หลักการเดียวกันกับสินค้าตัวอื่น นะครับ นั่นก็คือใช้ราคา ห้า นาทีสุดท้ายก่อนตลาด ที เฟก ปิดภาคบ่ายมาคำนวณ แต่ถ้าไม่มีช่วงราคา ห้า นาทีสุดท้าย ก็จะมีเกณฑ์ข้อถัดไปรองรับ นะครับ ส่วน Final Settlement Price ถ้าเราถือ เจ อาร์ เอฟ ไปจนจบอายุ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ทางตลาด ที เฟก ก็จะนำเอา ราคาของ เจ พี เอ็กซ์ Osaka Exchange อาร์ เอส เอส สาม Rubber Future Series ที่หมดอายุเหมือนกันเนี่ย นะครับ ในวันที่เป็นวันซื้อขายสุดท้าย ก็เป็นมีวันซื้อขายสุดท้ายเนี่ยวันเดียวกันด้วยระหว่างตลาดไทยกับตลาดญี่ปุ่นนะนะครับ โดยจะเอามาคำนวณเป็น Final Settlement Price ได้เลย นะครับ ก็คือใช้ราคาของตลาด เจ พี เอ็กซ์ นั่นแหละ มาเป็น Final Settlement Price โดยไม่มีความเสี่ยงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน นะครับ อันนี้ก็คือหลักการง่ายๆนะครับ Ceiling กับ Floor ก็บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าราคาไปชน Ceiling กับ Floor แรกปุ๊บ เขาก็จะมีการ halt ชั่วคราว แล้วก็เทรดต่อนะครับ พอเทรดต่อก็จะขยับ Ceiling กับ Floor ให้เป็นบวกลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับวันก่อนหน้า นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของ Japanese Rubber Future ตัวใหม่ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันสัปดาห์หน้านะครับ วันจันทร์หน้านะครับ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม สินค้าใหม่ในตลาด ที เฟก ก็คือ เจ อาร์ เอฟ Japanese Rubber Future จะเริ่มเทรดกันวันแรกนะครับ มีความน่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่ามัน quote ราคาตามราคาของตลาดญี่ปุ่น ซึ่งผู้ลงทุนที่เทรดยางอยู่แล้วเนี่ยคุ้นเคย แล้วก็ไม่มีความเสี่ยงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนอีกด้วยนะครับ ก็เป็นสินค้าที่น่าสนใจที่จะเริ่มเทรดในวันจันทร์หน้านะครับ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูรายละเอียดกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ